มันได้ผลจริงๆผลดีจริงๆแล้วก็อาการที่เราเป็นคือมันดีขึ้นดีขึ้นมากและเราสังเกตตัวเราเองผิวพรรณเราก็สดใสขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันก็น่าจะโอเคมากนะราคาก็ไม่แพงด้วย
อ๋อก็เลยแบบตัดสินใจซื้อกินเลย
แน่นอนค่ะซื้อต่อแน่นอนค่ะกินต่อแน่นอนค่ะ
อ๋อ อ๋อซื้อต่อแน่นอน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาถึงบ้านพี่หวานแล้วนะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะว่าพี่หวานเนี่ยกินริกซี่แล้วพี่หวานมีอาการเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะวันนี้ขอสัมภาษณ์พี่หวานหน่อยค่ะว่าพี่หวานกินริกซี่ไปแล้วแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
เออ
ก่อนที่จะกินก่อนนะก่อนที่จะกินเลยยังไง
ก่อนน่าจะกินรู้สึกว่าเราเป็นรอบเดือนก่อนรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราจะปวดท้องมากบางทีทำงานไม่ได้เลย
อืม อ๋อค่ะ
เหมือนโดนอะไรเหมือนทำร้ายร่างกายอะไรประมาณนั้นน่ะแต่พอกินตัวนี้เข้าไปปุ๊บคือ
อ๋อ
เหมือนเพื่อนแนะนำมาแล้วเราดูด้วยเราก็เลยโอเคเราก็เลยซื้อลองดูก็กินแล้วรู้สึกดี อาการก็หายไปหายไปแล้วก็เหมือนอาการต่างๆเงี้ยเหมือนเราก็ชุ่มกระชวยขึ้นอ่ะเราดีขึ้นอ่ะ
ค่ะ อืมอืมแล้วพี่หวานทานมานานหรือยังคะตรงนี้
อืมน่าจะหมดไปกล่องหนึ่งนะคะแล้วก็ใช่แล้วก็เริ่มกล่องใหม่
หมดไปกล่องนึงแล้วอันนี้คือต่อกล่องที่สองอันนี้คือพี่หวานยังทานอยู่ไหมอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ค่ะอยู่น้องอยู่ตรงนั้นนะคะที่วางอยู่พอดีค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ โอเคอันนี้ก็ได้
ค่ะ อ๋อ ที่ทานตอนกลางคืนนะคะเออ
อ๋อค่ะ
ครั้งละ 2 เม็ด
ครั้งละ2 เม็ดก่อนนอนนะคะ
ใช่ก่อนนอนอันนี้กล่องที่สองเราเพิ่งหมดใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่หวานทาน อย่างนี้เนาะค่ะอันนี้ก็คือข้าวกล่องที่สองแล้วนะคะก็คือเวลาทานเข้าไปเนี่ยก็คืออาการก็ดีขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ดี ดีมากเลยค่ะตอนนี้คือมันมีความรู้สึกว่าไอ้ที่เราเหนื่อยๆที่เราจะเป็นรอบเดือนเนี่ยมันจะปวดปวดมาก
อื
เหมือน
ม
เหมือนเราโดนทุบโดนต่อยอะไรแล้วมันก็หายไปแต่คิดว่าจะซื้อกินต่ออีกดีแน่นอนค่ะยังไงก็ดี
โอ้โห อ๋อค่ะแล้วทำไมพี่หวานถึงตัดสินใจมาเลือกริกซี่ตัวนี้เลยอะคะ
เพราะว่าเคยลองตัวอื่นเหมือนกันนะคะก็มันไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะเราก็เลยน่าเออลองดูตัวนี้เห็นรีวิวเขาเยอะด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อเห็นรีวิวเยอะด้วยที่มีอาการแบบพี่หวานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะราคาก็โอเค ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อแล้วคือตอนนี้อาการพี่หวานก็ดีขึ้นแล้วอืมค่ะ
ดีค่ะ ดีมากเลยแหละ
อืมค่ะแล้วพี่หวานอยากจะบอกอะไรกับคนที่เป็นแบบพี่หวานไหมคะว่า
อืม
ให้มาลองทานตรงนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าอยากให้เพื่อนๆลองดูนะคะราคาก็ไม่แพง
อืม
มันได้ผลจริงๆผลดีจริงๆและก็อาการที่เราเป็นคือมันดีขึ้นดีขึ้นมากและเราสังเกตตัวเราเองผิวพรรณเราก็สดใสขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันก็น่าจะโอเคมากนะราคาก็ไม่แพงด้วย
อ๋อก็เลยแบบตัดสินใจซื้อกินเลย
แน่นอนค่ะซื้อต่อแน่นอนค่ะกินต่อแน่นอนค่ะ
อ๋อ อ๋อซื้อต่อแน่นอนอืมค่ะฝากท่านผู้ชมไปด้วยนะคะถ้ามีอาการแบบนี้เนาะถ้าไงก็เลือกตัว rixie นะคะให้เป็นผลทางเลือกอีกทางนึงนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะพี่หวานกับทาง rixie นะคะทางเราก็จะขอตัวไปก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ